ทุกคน คือหนูอะ คิดว่าหนูจะสร้างวงมาแข่งกับไลล่า ชื่อวงว่า หมาล่า หมาล่า ออกซิงเกิลแรก จะร้องให้ฟัง ร้องไงนะ อ๋อ你好吗啦我是杰宇你好吗啦我是杰宇你好吗啦啊啊啊啊你好吗啦啊啊啊啊เธอชอบกินมาละไหมเรา เห็นไหมซิงเกิลแรกหนูว่าล้านวิว ภายในแบบหนึ่งชั่วโมงช่วยกันโปรโมทด้วยค่ะ หมาล่ามี member คนเดียว ชื่อเจวี่นามสกุลหมาล่า เห็นไหมแค่ชื่อก็เผ็ดละเผ็ด เผ็ดมาก กำค้างหรือยังคะนั่น เฮ้ย นี่รอแบบรอแบบ เอ่อ ใครนะ โปรดิวเซอร์ Universal ใช่ปะ รอเขาแบบจัด stage debut ให้ แบบจีนๆอะ แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรวะ ข้างหลังอะ ตรงจออะ ต้องเป็นแบบเตาหมาล่า เป็นเตาหมาล่า เออ เผ็ดๆ ชุดก็เป็นสีแดงๆ ชุดเดบิวต์ หม้อหม้อพูดผิด <laughs> พ่อหนูชื่อล่า พี่ขอโทษ กล้าร้องก็กล้าฟัง ค่ะ ซิงเกิลแรกก็ขอฝากไว้กับทุกคนด้วยค่ะ ร้องให้ฟังใหม่ 你好吗啦我是杰宇你好吗啦我是杰宇你好吗啦啊啊啊啊啊เพี้ยนมาก 你好吗啦啊啊啊啊啊เธอชอบกินหมาละไหมเรา จบ เดี๋ยวร้องหลายๆรอบเดี๋ยวไม่ขำละ พอ ให้กรุบๆพอ main vocal แน่นอนคนนี้ main เต้น main ทุกอย่างเพราะในวงมีคนเดียว พอเถอะ เอ้า หนูว่านะ ล้านวิวชัวร์ <laughs> ขอท่าด้วยเหรอ โอ้ยากแล้ว ไม่น่าเริ่มเดบิวต์เลย มาล่า <laughs> ถ่าย เอ็ม วี ที่ร้านมาล่า <laughs> ลองไปซื้อมาล่า เออ ดิฉันเชื่อว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนในไลฟ์นี้ หิวมาล่านะคะ ห้าสิบ ก็ได้ค่ะ ห้าหก เฮ้ย ไม่รู้กี่คน ซื้อซีดีแถมบัตรปิ้งหมาล่า <laughs> มีทัวร์คอนไหมยังค่ะ เพิ่งออกซิงเกิลแรก มันต้องรอแบบสักห้าซิงเกิล อาจจะมีทัวร์ worldwide Cause I still miss ยังคิดถึงเธอ ที่ชอบไอติมวานิลลา ที่ชอบใช้กงฟิงถ่ายรูปฉัน ที่ชอบมองที่พระจันทร์ ที่ฉันชอบมองเธอในทุกๆคืนในทุกๆวัน ฉันยังคงร้องเพลงนี้ซ้ำๆ เพลงที่เธอชอบฟัง แต่ชอบเธอมากกว่า